แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟได้ตัดตู้ออก ตัดโบกี้ ทำให้เราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
พูดอะไร ไร้สาระ เพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไร
นี่ผมจะไปเดินทางของผมไปเฉย
ทำเพื่ออะไร
เออนี่ทำไมตำรวจ
ตำรวจทำไมไม่กันเลยอ่ะ
ลงทำไม ทำไม เก่งแล้วนี่ลงทำไมเล่า
อะไรเขาไปก็นี่มันข้อโกงเนี่ยทหารมันข้อโกงไง โกงยังไงเราพวกมึงไอ้เหี้ย
โกงโกงไม่เกี่ยวกัน
แค่เดินทางไป
มึงมีมีหลักฐานได้ดิมึงลงมา ลงมาดิมึงลงมาดิ ลงมา แน่ดิกูมาเนี่ย มึงลงมาดิ มึงลงมาดิ
นี่พี่ผมก็เดินทางของผมปกติไม่ได้ก็ทำเรื่องมาด้วย เอางี้เลยผมก็เดินทางของผม
กูก็ต้องโสมเหมือนกันจบอะไร
พี่พี่ใจเย็นครับไปเดี๋ยวเชิญน้องก่อน
มึงทำอะไรล่ะ
ทำอะไรก่อน
มึงเที่ยวเหรอ มึงไปเที่ยวเหรอ
ผมไหมเนี่ย น้ำหนักตัวพอๆกันนะหนัก เขาพูดได้คำนี้ก็พูดไป อยากพูดก็พูดไป ไม่ได้ห้าม
เจ้าหน้าที่การรถไฟจะได้ปรับปรุงในส่วนนี้นะคะที่ทำให้การรถไฟเนี่ย
หนักแผ่นดินก็หนักพอหนักเท่ากันเขายืนเหยียบแผ่นดินเหมือนกัน
การรถไฟต้องรับผิดชอบนะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นมาเนี่ยเรานำบัตรประชาชนไปขอแลกตั๋วมานะคะ เราจะขึ้นมาเนี่ยเขาสแกนกระเป๋าเราทุกใบนะคะ คุณจะแสดงความคิดเห็นเราไม่ได้ว่า
ตัวอะไรวะเนี่ย ครับใหญ่ยังไม่เอาครับ คิดดีต่อชาติหน่อย ให้คิดดีต่อชาติหน่อย
Einfach raus, die halten dich halt auf.
Wir können mal rausgehen oder was?
Ja, geh einfach raus, die halten dich auf.
อย่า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 นะ เจ๊เจ๊เจ๊ไม่เอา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 
ออกไปออกไปออกไป ไปไป
ถลกแว่นมึงออกเลย ยิ้มทำไม ยิ้มไปแดนสยามมึงแดนคุยอะไรก็ไม่รู้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกนะมัน ไอ้ยิ้มไปแดนสยามมึงไม่ใช่แดนสยามนะไอ้ควายไอ้เหี้ย ยิ้มหาแม่มึงเหรอ
คนเราก็มีการศึกษาเหมือนกันเลยแต่พวกมึงเร็ว เร็ว
มีสามออยหรือเปล่าวะเฮ้ย แหม ไปเถอะ
ขี้ข้านักแผ่นดินขี้ข้านักแผ่นดิน
พวกไม่สำนึก
ช้าๆน้องใจเย็น ค่อยๆค่อยๆ
ขี้ข้านักแผ่นดิน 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 ขี้ข้านักแผ่นดิน
คน
ยังไม่ไปเลยลูกนะ
ของกระเป๋าของ ของ เดี๋ยวตามนี้ของจะตามไป ปิดตู้เลยปิดตู้ปิดตู้เลย
ขี้ข้านักแผ่นดินขี้ข้านักแผ่นดิน
คนดีขอให้รอดคนไม่ดีขอให้ตายหมดทั้งรถ
มาครับ
พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนนะแต่ไปทำชั่ว
อย่าทุบนะครับ อย่าทุบนะครับอย่าออกไปเลย
รู้กันมันบอกให้ร้องไห้